ฝั่งนี้ปองมันยังมีฟันทิ้งอยู่เนาะนี่ปองว่าตำแหน่งบอกเราตัดขคุณใบเนาะไม่ค่อยเปรี้ยวหรอหนังแม่ออกแบบได้ดีไซน์โดยคุณหมอปองนะคะแล้วคุณแปดมาช่วยดูโอเคนะแต่ว่าอันนี้คือสีไม่ใช่สีจริงใช่ไหมปอไปเนองเราถ้าไม่ถ้าสมมติว่าทำอ่ะเราข้างล่างอ่ะทำฟอกสีมาได้ไหมได้ต้องปอก พอให้มันใกล้เคียงหมายถึงว่าพันสวยค่ะไม่ได้หมายถึงเธอสวยเปิดปะเปิดประตูเปิดประตูอรอไปมแต่พนข่างล้างอ่ะพอทำไปเรื่อยๆอะมันเหมือนมันจะกลืนกันเองแบบสกดแบบว่าอย่างอ้อเขาไม่ได้ใส่